ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมอไทย Terminalia chebula สมอไทยเป็นพืชที่อยู่ในวงศ์คอมบิเทซี พบในเขตร้อนของเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลของสมอไทยมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรี ผลอ่อนสีเขียวเข้ม ผลสุกมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาล มีรสฝาด นำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆ สมอไทยมีสารสำคัญหลายชนิด เช่น แทนนิน ฟลาโวนอยด์ และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำให้มีฤทธิ์ทางยา เช่น ลดการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยในระบบย่อยอาหาร เป็นยาระบายอ่อนๆ และช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้นเป็นไม้ยืนต้นสูง 20-30 เมตร เปลือกสีน้ำตาลเทา กิ่งอ่อนมีสีเหลืองถึงสีน้ำตาลเหลือง ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับหรือเรียงกิ่งตรง แผ่นใบรูปไข่ โคนใบกลมหรือตัดหรือเบี้ยว ปลายใบมนหรือกลม ใบมีรอยต่อระหว่างก้านใบและมีต่อมสองต่อม ดอกเป็นช่อดอกแบบช่อเชิงลดออกมาที่ซอกใบและปลายกิ่ง ยาว 3-5 เซนติเมตร แกนกลางสั้น ดอกย่อย สีขาว ไม่มีก้านดอก กลีบดอกเชื่อมติดกัน ปลายแยกเป็นแฉกคล้ายสามเหลี่ยม ผล ผลสด รูปกระสวยกว้างถึงเกือบกลม กว้าง 1.3 ถึง 2.1 เซนติเมตร ยาว 2 ถึง 3.6 เซนติเมตร ผิวเกลี้ยง มีสันมน 5 ถึง 10 สัน เมล็ด เมล็ดแข็งมี 1 เมล็ด รูปยาวรี ออกดอกเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนา ติดผลราวเดือนกันยา ถึงเดือนธันวา พบตามป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง หรือพบตามทุ่งหญ้า ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา ผลอ่อนสมอไทย สรรพคุณ เป็นยาระบายและสมานลำไส้ ผลแก่ของสมอไทย สรรพคุณ มีฤทธิ์ฝาดสมาน ใช้อมแก้เจ็บคอ ออกฤทธิ์ต่อปอด กระเพาะ และลำไส้ ใช้เป็นยาสมานลำไส้ ห้ามเลือดทั้งภายในและภายนอก เป็นยาละลายเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบ คออักเสบ เสียงแหบ แก้ไอ แก้ท้องผูก แก้ท้องร่วงเรื้อรัง ถ่ายเป็นเลือด ริดสีดวงทวาร แก้บิดเรื้อรัง แก้กามเคลื่อน แก้สตรีตกเลือด และเป็นยาเจริญอาหาร เนื้อหุ้มเมล็ดสมอไทย สรรพคุณ แก้ท้องผูก แก้บิด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รักษาโรคเกี่ยวกับน้ำดี ตับ ม้าม ไต โรคท้องมาน อาเจียน อาการสะอึก โรคหืด และท้องร่วงเรื้อรัง เปลือกต้นของสมอไทย สรรพคุณคือ ขับปัสสาวะ บำรุงหัวใจ ขับน้ำเหลืองเสีย เปลือกต้นและแก่น แก้ท้องเสีย ท้องตัน ขับเสมหะ แก้เจ็บคอ แก้ท้องผูก เป็นยาฝาดสมาน ดอกสมอไทย สรรพคุณคือ รักษาโรคบิด การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว และความคงตัวของสารสำคัญ พื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกในประเทศไทย ลักษณะพื้นที่ ดินร่วนปนทรายหรือดินทราย ภาคส่วนใหญ่พบภาคตะวันตก ภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร เพชรบุรี กาญจนบุรี ชัยภูมิ นครราชสีมา และขอนแก่น การคัดเลือกพันธุ์และพันธุ์ที่นิยมใช้ในประเทศไทย พันธุ์ที่ใช้เป็นยาและพันธุ์ที่ใช้เป็นอาหาร จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านทั่วไปที่มีลักษณะลูกเล็กและลูกใหญ่ การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด สมอไทยเมื่อสุกจะมีสีเหลือง นำมาแช่น้ำประมาณ 2-3 สัปดาห์ แล้วเอามาล้างเอาแต่เมล็ด เพาะในถุงเพาะชำที่มีส่วนของดินผสมอยู่ ถุงละ 1-2 เมล็ด ควรตัดเปลือกหุ้มที่แข็งออกเพื่อช่วยในการงอก โดยประมาณ 1 เดือนจะเริ่มงอกเป็นต้นกล้า การปลูก สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูก ฤดูกาลเพาะปลูก สมอไทยนิยมปลูกในฤดูฝน ในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม การเตรียมดิน ขุดหลุมลึก 50 เซนติเมตร กว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก คลุมเคล้ากับดินกันหลุม เพื่อเตรียมการปลูก วิธีการปลูก เมื่อได้ต้นกล้าสมอไทยอายุ 1-2 ปี พร้อมที่จะปลูกลงดิน ปักลงหลุมที่เตรียมไว้ กลบแล้วใช้ไม้พยุงต้น ผูกเชือกให้เรียบร้อยและรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังเก็บเกี่ยว ฤดูการเก็บเกี่ยวสมอไทยจะเก็บเกี่ยวเมื่ออายุ 10 ปีขึ้นไป จะเก็บผลในช่วงเดือนกันยาและธันวา วิธีการเก็บเกี่ยว ใช้ไม้สอยหรือใช้แรงงานคนขึ้นไปสอยบนต้น ให้ร่วงบนผ้าใบที่รองไว้ใต้ต้น แล้วเก็บรวมใส่กระสอบเพื่อส่งแปรรูป การแปรรูปหลังการเก็บเกี่ยว เมื่อได้ผลสมอไทยมาแล้ว นำมาล้างให้สะอาดแล้วนำมาตากทันที การบรรจุและการเก็บรักษา เมื่อได้สมอไทยแห้งมาแล้วบรรจุใส่ถุงเพื่อส่งจำหน่าย และเก็บไว้ในห้องที่มีอากาศถ่ายเท องค์ประกอบทางเคมี คอลิกาจิน กาลิกแอซิด แทนนิกแอซิด ซาลิกาจินแอซิด กลูโคแกลิน เซนโนไซด์ การศึกษาทางเภสัชวิทยา ฤทธิ์ต่อการเคลื่อนไหวของลำไส้ ประเมินจากระยะเวลาที่อาหารเคลื่อนผ่านลำไส้ในหนูเมาส์สายพันธุ์สวิสอะมิโน โดยการป้อนสารสกัดที่ได้จากต้นผลแก่ของสมอไทยที่นำมาในรูปแบบ 2 รูปแบบคือ แบบผงและแบบเม็ด ในขนาด 550 มิลลิกรัม per กิโล ผลการทดสอบพบว่าสารสกัดทั้งสองรูปแบบสามารถลดระยะเวลาที่อาหารเคลื่อนผ่านลำไส้ได้ใกล้เคียงกัน ก็คือ 37.94% และ 35.85% ตามลำดับ ให้ผลไม่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าผลของสมอไทยทำให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวเพื่อขับอุจจาระ เกิดจากการที่สารสกัดสามารถทำลายแรงยึดเกาะระหว่างอุจจาระกับผนังลำไส้ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดอาการท้องผูกได้ หรืออาจเกิดจากการกระตุ้นระบบประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย การศึกษาฤทธิ์ในการต้านเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลริ ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียก่อโรคที่พบที่กระเพาะอาหาร โดยนำผลเนื้อผลแห้งของสมอไทยจำนวน 10 กรัม มาหมักด้วยน้ำ อีเทอร์ หรือเอทานอล ที่อุณหภูมิ 35 องศา เป็นเวลา 24 ชั่วโมง แล้วนำสารสกัดมาทดสอบฤทธิ์โดยใช้เทคนิคอาการ์ดิฟฟิวชัน เมทอด ผลการทดลองพบว่าสารสกัดของสมอไทยต้านเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลริได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยมีค่าความเข้มข้นต่ำสุดที่สามารถยับยั้งเชื้อได้ เท่ากับ 125 มิลลิกรัมเปอร์ลิตร และมีค่าความเข้มข้นต่ำสุดที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เท่ากับ 150 มิลลิกรัมเปอร์ลิตร โดยสารสกัดจะมีฤทธิ์เพิ่มขึ้นหลังจากผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อโดยใช้ไอร้อนและแรงดันสูง เป็นเวลา 30 นาทีที่อุณหภูมิ 121 องศา นอกจากนี้ยังพบว่าสารสกัดน้ำของสมอไทยที่มีความเข้มข้น 1.5 และ 2.5 มิลลิกรัมเปอร์มิลลิลิตร สามารถยับยั้งเอนไซม์ยูรีเอสของเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลริได้ในเวลา 60 นาที โดยฤทธิ์จะเพิ่มขึ้นตามความเข้มข้นของสารสกัด โดยเอนไซม์ยูรีเอสลดลง 24% และ 67% ตามลำดับ ฤทธิ์ควบคุมการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหาร การศึกษาผลของยาสมอไทยต่อการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหาร ซึ่งตำรับยาสมอไทยประกอบด้วยพืช 3 ชนิด คือ สมอไทย สมอเทศ และสมอพิเภก ในอัตราส่วนที่เท่ากัน โดยทำการทดลองทั้งในหลอดทดลองและในหนู ทดสอบในหนูโดยการศึกษาผลของการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารและลำไส้ในหนูแรทเพศผู้สายพันธุ์สปาร์กดาเล่ และการทดสอบในหลอดทดลองโดยใช้ลำไส้เล็กส่วนปลายที่แยกออกมาจากหนูตะเภาเพศผู้ ผลการทดลองพบว่าสารสกัดในขนาด 1,000 มิลลิกรัมเปอร์กิโลกรัม มีผลลดระยะเวลาในการขนส่งอาหารออกจากกระเพาะอาหาร และมีผลกระตุ้นการเคลื่อนไหวของระบบย่อยอาหาร ส่วนการทดลองในลำไส้ส่วนปลายของหนูตะเภาที่แยกออกมา พบว่าสารสกัดที่มีความเข้มข้นต่ำทำให้เกิดการหดตัวของลำไส้เล็กส่วนปลายของหนูตะเภาที่แยกออกมา จากงานวิจัยครั้งนี้จึงสรุปได้ว่าตำราสมอไทยสามารถนำไปใช้ในยาระบายและแก้ท้องร่วง
การศึกษาทางคลินิก การศึกษาฤทธิ์ป้องกันฟันผุของสารสกัดน้ำของผลสมอไทย โดยทำการทดลองในตัวอย่างน้ำลาย และทดสอบฤทธิ์ในการป้องกันฟันผุในรูปแบบของน้ำยาบ้วนปาก โดยเตรียมสารสกัดน้ำจากผลของสมอไทย และทำการเจือจางในน้ำกลั่นให้ได้ความเข้มข้น 10% ทดสอบในคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดฟันผุจำนวน 50 คน โดยทำการวัดค่า pH วัดความสามารถในการสะเทิน และวัดปริมาณแบคทีเรียก่อนที่จะทำการทดสอบ เมื่อหลังการทดสอบผ่านไป 10 นาที 30 นาที และ 1 ชั่วโมง พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของค่า pH และความสามารถในการสะเทิน ส่วนปริมาณของแบคทีเรียที่มีการลดลง จากการทดลองนี้จึงแสดงว่าสารสกัดผลของสมอไทยมีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ การศึกษาทางพิษวิทยา การทดสอบพิษเฉียบพลันของสารสกัดผลสมอไทยด้วยเอทานอล 50% โดยให้หนูกินในขนาด 10 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ให้โดยการฉีดเข้าใต้ผิวหนังในขนาด 10 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ตรวจไม่พบอาการเป็นพิษ การทดสอบความเป็นพิษของสารสกัดสมอไทย โดยการให้สารสกัดเอทานอลจากผลสมอไทยขนาด 100-500 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน แก่หนูแรดเพศผู้สายพันธุ์วิสตา ซึ่งจะค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลา 30 วัน ผลการทดลองพบว่าสารสกัดสมอไทยไม่มีผลต่อพฤติกรรมของสัตว์ทดลองและหลังจบการทดสอบ สัตว์ทดลองทุกตัวยังรอดชีวิต และไม่พบอาการและอาการแสดง เช่น กระวนกระวาย หายใจลำบาก ท้องเสีย ชัก ไม่รู้สึกตัว ผลการตรวจเอนไซม์ต่างๆ เช่น AST ALT และ ALP มีค่าปกติ แสดงว่าสารสกัดสมอไทยไม่มีความเป็นพิษเฉียบพลัน ผลิตภัณฑ์สินค้าที่อยากแนะนำคือ ตรีผลาชนิดแคปซูลขับล้างพิษและปรับปรุงธาตุในร่างกาย รายละเอียดสินค้า ตรีผลาเป็นการรวมกันของผลไม้ 3 ชนิด ซึ่งมีสรรพคุณที่ดี ได้แก่ สมอพิเภก รสฝาด มีสรรพคุณขับเสมหะในลำคอ ทำให้ชุ่มคอ แก้ธาตุกำเริบบำรุงธาตุ แก้ไข้ แก้ริดสีดวง แก้ท้องร่วง ท้องเดิน และรักษาโรคท้องมาร สมอไทย มีรสขมและร้อน แก้ไข้ ขับเสมหะ แก้ลมป่วง แก้พิษร้อนภายในและเป็นยาระบาย มะขามป้อม อุดมไปด้วยวิตามินซี แก้อาการท้องเสีย แก้กระหาย แก้หวัด แก้ไอ ช่วยละลายเสมหะ ช่วยขับปัสสาวะ เป็นยาระบาย เป็นยาถ่ายพยาธิ ขนาดผลิตภัณฑ์นะคะ บรรจุ 30 แคปซูล ขนาดยา รับประทานวันละ 1 แคปซูล พร้อมอาหาร คำเตือนของผลิตภัณฑ์นี้คือ ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง อาการไม่พึงประสงค์ และอัตรกิริยากับยา ข้อห้ามใช้ ผู้ที่มีภาวะท้องเสียเรื้อรัง เนื่องจากสมอไทยมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ผู้ที่มีอาการท้องเสียหรือระบบย่อยอาหารผิดปกติไม่ควรใช้ เพราะทำให้อาการแย่ลง ข้อ 2 ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียหรือร่างกายอ่อนแอมาก สมอไทยอาจกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานมากเกินไปในผู้ป่วยที่ร่างกายไม่แข็งแรง จึงควรหลีกเลี่ยง ข้อ 3 ผู้ที่แพ้สมุนไพร หากมีอาการแพ้สมุนไพรหรือส่วนประกอบของสมอไทยควรหลีกเลี่ยงการใช้ ข้อควรระวัง 1. การใช้ในปริมาณสูง การใช้สมอไทยในปริมาณมากหรือติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้ระบบขับถ่ายผิดปกติ เช่น ถ่ายเหลว หรือท้องเสีย ข้อ 2 หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เนื่องจากไม่มีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับความปลอดภัยในกลุ่มนี้ ข้อ 3 การใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน สมอไทยอาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิด เช่น ยาลดน้ำตาลในเลือด ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาระบาย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ข้อ 4 เด็กและผู้สูงอายุ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังและปรึกษาแพทย์ หากต้องการใช้ในระยะเวลานาน
อัตกิริยากับยา ผลต่อยาต้านไวรัสอะซิโคลเวียร์ สารสกัดน้ำจากผลสมอไทย เสริมการออกฤทธิ์ต้านเชื้อเฮิร์ปส์ซิมเพล็กซ์ไทป์ 1 ของยาอะซิโคลเวียร์ เมื่อทำการทดสอบในหลอดทดลอง โดยการทดสอบด้วยวิธี Plaque Reduction Assay พบว่าสารสกัดน้ำจากผลสมอไทยขนาด 60 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร มีค่าเปอร์เซ็นต์ plaque formation เท่ากับ 58.5% ในขณะที่ยาอะซิโคลเวียร์ขนาด 0.35 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร มีค่าเปอร์เซ็นต์ plaque formation เท่ากับ 53.6% และเมื่อให้ร่วมกัน พบว่ามีค่าเปอร์เซ็นต์ plaque formation เท่ากับ 8.4% และการทดสอบในหนูเมาส์ โดยให้สารสกัดน้ำจากสมอไทยขนาด 250 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ยาอะซิโคลเวียร์ขนาด 2.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และสารสกัดน้ำจากผลสมอไทยขนาด 250 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ร่วมกับยาอะซิโคลเวียร์ขนาด 2.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 1 ครั้ง หลังจากนั้น 8 ชั่วโมง หนูจะถูกทำให้ติดเชื้อ HSV-1 สายพันธุ์ 7401H และหนูจะได้รับสารทดสอบวันละ 3 ครั้งติดต่อกันนาน 7 วัน ทำการประเมินการเกิดแผลบริเวณผิวหนัง และนับจำนวนการตายของสัตว์ทดลองทุกวัน วันละ 3 ครั้ง พบว่าหนูที่ได้รับสารสกัดน้ำจากสมอไทยร่วมกับยาอะซิโคลเวียร์เกิดการตายน้อยลง และเกิดแผลน้อยกว่าที่ได้รับสารสกัดน้ำจากผลสมอไทยหรือยาอะซิโคลเวียร์เพียงอย่างเดียว เช่นเดียวกับการวิเคราะห์จำนวนเชื้อไวรัสในเนื้อเยื่อและสมอง ซึ่งพบว่าหนูที่ได้รับสารสกัดน้ำจากสมอไทยร่วมกับยาอะซิโคลเวียร์มีจำนวนเชื้อไวรัสในผิวหนังและสมองน้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับสารสกัดน้ำจากผลสมอไทยหรือยาอะซิโคลเวียร์เพียงอย่างเดียว ผลต่อยาต้านเชื้อวัณโรค ริแฟมพิซิน ไอโซไนซิด ไพราซินาไมด์ สารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทย มีฤทธิ์ป้องกันความเป็นพิษต่อตับของสูตรยารักษาวัณโรค ริแฟมพิซิน ไอโซไนซิด ไพราซินาไมด์ การทดสอบในเซลล์จากตับของหนูแรด โดยใช้สารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทย ขนาด 10-100 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร ร่วมกับสูตรยารักษาวัณโรค ริแฟมพิซิน 100 ไมโครโมลาร์ ไอโซไนซิด 50 ไมโครโมลาร์ และไพราซินาไมด์ 200 ไมโครโมลาร์ พบว่าสูตรยารักษาวัณโรคทำให้ ALT AST ALP LPO CYP2E1 สูงขึ้น และทำให้ GSH CAT GPX โซเดียม โพแทสเซียม ATP ลดลง เมื่อเทียบกับเซลล์ที่ไม่ได้รับยาควบคุม ซึ่งการให้สารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทยร่วมด้วย จะช่วยให้ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวลดลง โดยประสิทธิภาพจะขึ้นกับขนาดที่ให้ เช่นเดียวกับการทดสอบในหนูแรด โดยป้อนหนูด้วยสารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทยขนาด 50 100 และ 200 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ร่วมกับสูตรยารักษาวัณโรค ริแฟมพิซิน 250 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ไอโซไนซิด 50 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และไพราซินาไมด์ 100 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม วันละ 1 ครั้ง นาน 12 สัปดาห์ ซึ่งพบว่าการให้สารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทยร่วมกับสูตรยารักษาวัณโรค ช่วยลดความเป็นพิษต่อตับของยาได้ โดยทำให้ ALT AST ALP บิลิรูบิน LPO CYP2E1 ลดลง และทำให้ GSH CAT GPX โซเดียมโพแทสเซียม ATP เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับสูตรยารักษาวัณโรคเพียงอย่างเดียว โดยประสิทธิภาพจะขึ้นกับขนาดที่ให้ และขนาดของสารสกัดที่มีฤทธิ์ป้องกันความเป็นพิษต่อตับได้ครึ่งหนึ่ง 50% Protective Dose PD50 เท่ากับ 68.8 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แสดงให้เห็นว่าสารสกัด 95% เอทานอลจากผลสมอไทย สามารถป้องกันความเป็นพิษต่อตับ สูตรยารักษาวัณโรค ริแฟมพิซิน ไอโซไนซิด และไพราซินาไมด์ได้
ผลต่อยาต้านแบคทีเรียเซฟตาซิดิม เซฟโฟตาซิม สารสกัด 70% เอทานอลของผลสมอไทยเสริมฤทธิ์ต้านแบคทีเรียแกรมลบชนิดดื้อยาซึ่งมีการสร้างเอ็กซ์เทนเดดสเปกตรัมเบต้าแลคตาเมสหรือ ESBL ของยาเซฟตาซิดิมและยาเซฟโฟตาซิม เมื่อทำการทดลองกับเชื้อ TEM10 TEM12 SHV5 SHV18 CTX M15 CTX M25 คอนสติทูทีฟ AMPC ดีรีเพรสเซส มูแทนท์ออฟ AMPC ด้วยวิธีอาการ์ดิฟฟิวชันเมทอด โดยใช้สารสกัด 70% เอทานอลของผลสมอไทย 50 มิลลิกรัม ยาเซฟตาซิดิม 30 ไมโครกรัม ยาเซฟโฟตาซิม 30 ไมโครกรัม สารสกัด 70% เอทานอลของผลสมอไทย 25 มิลลิกรัม ร่วมกับยาเซฟตาซิดิม 30 ไมโครกรัม และสารสกัด 70% เอทานอลของผลสมอไทย 25 มิลลิกรัม ร่วมกับยาเซฟโฟตาซิม 30 ไมโครกรัม พบว่ามีค่า MIC เท่ากับ 10.67 ถึง 15.67 ไมโครเมตร 10.33 ถึง 27.50 ไมโครเมตร และ 0 ถึง 27.67 ไมโครเมตร 23.17 ถึง 32.67 ไมโครเมตร และ 19.33 ถึง 33.17 ไมโครเมตร ตามลำดับ แสดงให้เห็นว่าสารสกัด 70% เอทานอลของผลสมอไทยสามารถเสริมฤทธิ์ การออกฤทธิ์ ต้านแบคทีเรียชนิดดื้อยาของยา เซฟตาซิดิมและยาเซฟโฟตาซิมได้ ผลต่อยาต้านแบคทีเรียแอมม็อกซิลลิน เจนทาไมซิน ไซโปร ฟลูซาซิน การทดสอบผลของการใช้สารประกอบฟีนอลิกจากผลสมอไทย ร่วมกับยาปฏิชีวนะ 3 ชนิด ในการยับยั้งเชื้อสเตฟิโลคอคคัสออเรียส ชนิดดื้อยา เมทิซิลลินด้วยวิธีเช็คเกอร์บอร์ด ไทเทรชั่นเมทอด พบว่าสารประกอบ ฟีนอลิกจากผลของสมอไทยสามารถเสริมการออกฤทธิ์ของยาแอมม็อกซิลลิน และยาเจนทาไมซินได้ 80% และ 60% ตามลำดับ โดยเป็นการออกฤทธิ์เสริมกัน แบบ ซินเนอร์จี และสามารถเสริมการออกฤทธิ์ของยาไซโปรฟลูซาซินแบบ แอดดิทีฟ การทดสอบเพิ่ม ด้วยวิธี ไทม์คิลลิ่งเมทอด พบว่าการใช้ยาแอมม็อกซิลลินและเจนทาไมซินในขนาด 1/4 เท่า ของค่า MIC ร่วมกับสารประกอบฟีนอลิกจากผลสมอไทยขนาด 1/4 ของ ค่า MIC มีการออกฤทธิ์เสริมกันแบบซินเนอร์จิสติกแอคทิวิตี้
การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบวัตถุดิบ ลักษณะทางกายภาพ ตรวจสอบลักษณะภายนอกของผลสมอไทย เช่น สี ขนาด กลิ่น และรสชาติ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของสมุนไพร ความบริสุทธิ์ ตรวจหาการปนเปื้อนจากวัสดุอื่น เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ หรือเศษดิน เพื่อให้แน่ใจว่าวัตถุดิบมีความบริสุทธิ์ การตรวจสอบสารสำคัญ การวิเคราะห์สารออกฤทธิ์ การวัดปริมาณสารสำคัญที่มีอยู่ในสมอไทย เช่น กรดแกลลิก และแทนนิน โดยวิธี HPLC มาตรฐานเภสัชตำรับ สมุนไพรที่มีการผลิตตามมาตรฐานของเภสัชตำรับ จะต้องผ่านการทดสอบเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดที่กำหนดไว้ เช่น ปริมาณของสารแทนนินต้องไม่ต่ำหรือสูงเกินไปจากมาตรฐาน การทดสอบการปนเปื้อน สารปนเปื้อนทางเคมี การทดสอบหาสารปนเปื้อน เช่น สารกำจัดศัตรูพืช ยาฆ่าแมลง หรือโลหะหนัก เช่น ตะกั่ว ปรอท หรือสารหนู ที่อาจตกค้างอยู่ในสมอไทย การปนเปื้อนทางชีวภาพ การตรวจสอบการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ที่อาจเป็นอันตราย เช่น แบคทีเรีย เชื้อรา และยีสต์ เพื่อให้มั่นใจว่าสมุนไพรปลอดภัยต่อการบริโภค การทดสอบความคงตัว การทดสอบความคงตัวของสมอไทยภายใต้สภาวะต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น และแสง เพื่อประเมินอายุการเก็บรักษา และดูว่าสารสำคัญคงประสิทธิภาพได้นานเพียงใด การบรรจุและการเก็บรักษา บรรจุภัณฑ์ สมอไทยควรบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ป้องกันการปนเปื้อน และสามารถรักษาคุณภาพของสมุนไพรได้ดี เช่น บรรจุภัณฑ์ที่ป้องกันแสง ความชื้น และอากาศ การเก็บรักษา ควรอยู่ในที่แห้งและเย็น ห่างจากแสงแดดและความชื้น เพื่อลดการเสื่อมสภาพของสมุนไพร การทดสอบทางเภสัชวิทยา มีการทดสอบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา เช่น ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ หรือฤทธิ์ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เพื่อประเมินประสิทธิภาพของสมอไทยในการรักษาโรค การตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานต่างๆ เช่น อย.จะตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่จำหน่ายในท้องตลาด เพื่อให้แน่ใจว่าได้มาตรฐานการควบคุมคุณภาพ จึงเป็นกระบวนการที่ต้องมีความระมัดระวังและละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าสมุนไพรที่ใช้มีคุณภาพดี ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการรักษา วิจารณ์และสรุปผล สรุปเกี่ยวกับสมุนไพรสมอไทย สมอไทยเป็นสมุนไพรที่มีการใช้ในแพทย์แผนโบราณของไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่รู้จักกันดีในด้านคุณสมบัติทางยา มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคหลายชนิด และมีคุณค่าทางโภชนาการ แต่ยังต้องการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้งาน วิจารณ์ การศึกษาและวิจัย ถึงแม้จะมีการใช้มานาน แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยังมีจำกัด ต้องการการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัย การใช้ในสังคม การใช้สมอไทยในชีวิตประจำวัน ยังมีความนิยมในบางพื้นที่ แต่ยังต้องการการรณรงค์ให้คนทั่วไปเห็นถึงประโยชน์ ความปลอดภัย ควรมีการควบคุม และแนะนำการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้อง เพราะอาจมีผลข้างเคียงในบางกรณี